คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัยแม้ว่าชาวบ้านแน่นอนครับเขาได้รับผลกระทบอย่างหนักแต่ว่าบางส่วนเขาพยายามที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการออกไปจับปลาเพื่อสร้างรายได้ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยประมาณ สองถึงห้าร้อย บาทเลยนะครับตามไปดูชาวบ้านเขาจับปลากันหน่อยนะครับว่าเขาได้ปลาอะไรกันบ้างครับ
ยอแหและคันเบ็ดเป็นอุปกรณ์ที่ชาวบ้านในจังหวัดสุโขทัยนำมาใช้จับปลาในช่วงที่มีน้ำไหลบ่าเข้าท่วมในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดสุโขทัย เช่นครอบครัวนี้พากันออกมาจับปลาเนื่องจากพื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำท่วมไม่สามารถประกอบอาชีพได้ นางสุรีรักถึงชาวบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยบอกว่าช่วงฤดูน้ำหลากชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจะออกมาหาปลาเพื่อยังชีพส่วนหนึ่งนำไปประกอบอาหารและส่วนหนึ่งจำหน่ายเพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งส่วนใหญ่จะได้ปลาซิวและปลาสร้อยที่ราคาไม่แพงมากนัก
ก็หากินกันทั่วไป ถ้าท่วมที่นี่ก็ไปหากันไปเรื่อยๆไปทั่ว
เออเออไปถึงข้างล่างไปบ้านกงวันนี้ก็ไป
ไปจ้ะหน้าแล้งก็ไป <chuckles> ไปหาตอนที่เขาสูบน้ำใส่ข้าวอะไรเงี้ยเราก็ไปหาตามน้ำแห้ง
เป็นวิถีของเรา
จ้ะ
ซึ่งรายได้ก็โอเคใช่ไหม
ฮะ
รายได้
มันก็จะว่าโอเคก็โอเคก็พอมีกินมีใช้ ก็จะว่าเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อนก็พอได้กินไปได้กินได้ใช้ แต่ว่าได้เก็บไหมก็ไม่ได้เก็บ ก็ไม่ขัดมือก็พอได้กิน
ไม่เพียงเท่านั้นอาชีพรับซื้อขายปลาก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จากการผันตัวจากเกษตรกรมารับซื้อปลาในช่วงน้ำหลากบริเวณที่ชาวบ้านหาปลา แม้รายได้จะไม่มากนักแต่ก็เพียงพอที่จะนำเงินมาใช้จ่ายในช่วงนี้เพราะยังมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแวะเวียนมาซื้อเพื่อนำไปประกอบอาหาร
ทีนี้เราก็ รับแบบรับพออยู่ได้อะ
อืม
ไม่ขายแพงจนเกินไป
อืม
ลูกค้าก็เยอะ
อืม
เราก็สงสารเขาเขาก็ยกกว่าจะได้มันก็แย่ เขาก็สงสารเรา <laughs> ก็ช่วยกันก็
แต่เป็นคนในจังหวัดสุโขทัยนี่แหละนะส่วนใหญ่ที่เขามาหาปลากัน
เขาเนี่ยอยู่สี่ซัดกันอะ
อืม
อยู่สี่ซัดอยู่ทุ่งเสลี่ยมกัน แต่ก็มาเจอกันแล้วก็เหมือนเป็นมิตรกันอะ
<laughs>
<laughs>
ช่วยกันไป
ช่วยกันไป
โดยปลาที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสร้อยจะขายในกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงหกสิบ บาทปลากดคังกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วนปลาขยงจะขายในกิโลกรัมละ หกสิบ บาทวันหนึ่งจะขายปลาได้จำนวน สองร้อยถึงห้าร้อย บาทถึงแม้จะไม่ใช่รายได้จำนวนมากแต่ก็เปลี่ยนวิกฤตน้ำท่วมให้เป็นโอกาสได้เป็นอย่างดี
ชาวบ้านบางส่วนเองเขาบอกว่าสำนวนไทยที่ใช้ได้ดีในช่วงนี้ก็คือในน้ำมีปลาในนามีน้ำนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับในนาก็มีน้ำจริงๆเป็นความพยายามในการปรับตัวเพื่อที่จะอยู่รอดท่ามกลางสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้นะครับ